เบียร์ครับผมก็เต้นด้วยกันมาตั้งแต่ ยังอ่อนวัยกว่านี้ ปัจจุบันนี้ก็อายุขึ้นเรื่อยๆครับผม ถูกไหมกระดูกกระเดี่ยว อ้าวพิธีกรสวัสดีครับ ยังไงคืออะไร
มาเนียนมาเนียนมาเนียน
อ๋อมาเนียนครับครับ
นะฮะ เอาล่ะเต้นแล้วก็เด้งกันสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผมทั้งบนเวทีแล้วก็ข้างล่างนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับผม ช่วงนี้ อีกแล้วการจัดมินิคอนเสิร์ตทุกครั้งจะต้องมีครั้งนี้ก็คือการจับรางวัลนั่นเองนะครับ
ถูกต้อง
หัวใจที่เรียงอยู่นี้ไม่ใช่ prop ประกอบเวทีแต่อย่างใดนะครับ
แจกครับหยิบได้เลยไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมหยิบนะ
เอาละครับผมอันนี้ก็คือหมายเลขผู้โชคดีของเราจะอยู่
ครับผม
ในหัวใจนี้นะครับผมเขามีกิมมิกนะฮะหัวใจก็คือทุกที่นั่งนี่แหละครับผม จบดีจบดีเอาล่ะถังเบียร์ ไปจับเลยฝั่งละฝั่ง
เห็นหน้าไหมเห็นหน้าไหมเนี่ยเครียดไม่รู้จับอันไหนอยากจับทุกอันเลยอ่ะ
เข้าไป
เป็นคนหลายใจ หลายใจ ไม่อยากจับหัวใจทุกอันครับ
อะไรอยากจับอะไรอยากจับอะไรเดี๋ยวก่อน
จับหัวใจครับผม
นะฮะ เอาล่ะครับจับฝั่งละ1ดวงเท่านั้นโอ้โหทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นเท่ากันนะครับผม อะไรนะอะไรบ่นอะไรครับผม เอาล่ะ
ฝั่งนี้เหรอ
นั่งบ่นนั่งบ่น
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับเอาล่ะถังเบียร์ครับ
เก็บไว้เถอะ ถ้าจะขนาดนี้
ถ้าจะคันแล้วก็บิดขนาดนี้เอาล่ะจับเลยไหมหรือเช็ดเหงื่อก่อนเดี๋ยวพี่เช็ดเหงื่อให้
ครับผม ครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 บ้านโน้นเขาวีนนะ
ครับ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ เพื่อต่อไปนี้ไหนๆก็มาขายแล้วไงก็จะดิวกับน้องไปเลยนะครับผม
เดี๋ยวก่อนปัจจุบันนี้กี่บ้านแล้ว ครับผมทุกคนอาจจะมองว่าผมหลายใจก็หลายใจจริงๆแหละ
เอาล่ะ เหรอ
รอเลย
เอามาจับเลยไหม
จับเลย
จับเลยจับของใครดี
เอาไหนดีอ่ะ
เอาจับหัวใจจับหัวใจของใครดี
เจอแล้วอันนึง
แหมลืม
กระตุกปุ๊บขาดไม่ได้เลยทีนี้
เวทีถลกขึ้นมาเลยนะครับผม
อ่ะจากฝั่งนี้ครับ
เอาล่ะทำไมถึงเลือกอันนี้ถังเบียร์
เอามา
อ้าวเหรอ
ใจเย็นๆจะ
แม่ โอ้ยโอ้ยตาย
เดี๋ยว จะเอากี่แผ่นเดี๋ยวจะเช็ดให้เลย จะไปสะสมหรือยังไง
ลวกแทบไม่ทันนะเมื่อกี้ นะฮะ
ครับก็ที่เลือกอันนี้เพราะว่า
มือไวมาก
อย่างที่ผมบอกนะว่า
ครับ
จริงๆความรักมันก็มีหลายรูปแบบ
ครับผม
หลากหลายกันไปไม่ว่าจะผิดหวังหรือสมหวังนะครับผมก็
อ่าฮะ
ทุกคนก็ต้องเคยผ่านมาแล้วแหละช่วงเวลาแย่ๆในชีวิตแล้วก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเพราะฉะนั้น คอนเสิร์ตเนี้ย มันเป็นความรักอีกหนึ่งรูปแบบที่ถังเบียร์คิดว่ามันเป็นความรักที่วิเศษมากๆทุกคนคงงงว่าเอ้ยหลังๆทำไม
ครับ
IG ถังเบียร์มัน hurt จังวะใครสงสัยยกมือ
อืม
เอาทุกคนรู้จริง ไม่เพราะว่าทุกคน inbox เข้ามาถังเบียร์เป็นอะไรลูกถังเบียร์ หารู้ไหมว่ามันคือ
อืม
Countdown to Mini Con Destiny of Love
อ่าอย่าใจเย็นใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น
ไม่ประเด็นคืออันแรกๆผมไม่ได้ขึ้นไงว่า Countdown to อะไรไงคนก็เอาแล้วเว้ยถังเบียร์อกหัก
จ้า นี่
อะไรนะเดี๋ยว ชัดเจนว่าเราโกหก
<laughs> เอาละถังเบียร์จับฝั่งนี้ด้วยนะครับเนาะ ดวงไหนดีดวงไหนที่กระโดดสายตาจับเอาเลย
จะวาย เดี๋ยวก่อนถ้ากระโดดคืออันนี้แหละมันขึ้นมามากกว่าชาวบ้านเขาน่ะ
<laughs> ระวังเวทีเถลิก จับขึ้นมาดีๆนะครับถังเบียร์
ขอคำศัพท์เมื่อกี้อีกรอบ
เถลิกนะครับผม
ภาษาไทยวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่าทันเลย
เถลิกนะฮะ
แปลว่า
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อ๋อ มันมาจาก inner
ใช่ <laughs> เอาล่ะถังเบียร์จับขึ้นมาแล้วนะครับทั้งสองอันนะฮะ ถังเบียร์ครับ
นี่ฮะถือให้
ครับพี่ถือไว้อันหนึ่งนะฮะ ป้าขนาดจับรางวัลก็ไม่ธรรมดานะครับปกติจะเป็นแบบว่ากระดาษธรรมดาธรรมดานะครับผม